สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ มาเจอกันในช่วงที่2ครับสำหรับคลิปนี้ งานผ้าป่าอิฐหินปูนทราย วัดป่าศรีเมืองไพรนะครับบ้านเมืองไพรตำบลเมืองไพร เสลภูมิ101ครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับมาถึงแล้วครับแทรกเตอร์คูโบต้า L4018 ครับลากพ่วง รถขุดคูโบต้า KX 161-3 ครับ มา น่าจะมาตัก หินตักทรายนะครับ ในช่วงที่ เหล่าบรรดารถบรรทุกจะเข้ามาเท เตรียมตัวลงเทรลเลอร์ครับ โอ้ หางบันไดนี่มาตรฐานเหลือเกินครับ ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของขบวนรถบรรทุก ก็กำลังเคลื่อนตัวจากจุดรวมพลนะครับ ที่ปตท.เสลภูมิ มาที่นี่แหละครับ โอ้ โอ้ คล่องมาก หางงอครับ ขาค้ำงอ งอแล้วมันงัด นะครับลูดไม่ขึ้น โอ้ ขึ้นแล้วครับ ลุยก่อนเลยครับกองแรก ประเดิมเอาฤกษ์เอาชัยก่อน วันนี้ในส่วนของทีมงานรถบรรทุกสายบุญนะครับที่อำเภอเสลภูมิเนี่ยนำทีมโดย ผู้ใหญ่คิมครับ ก็เป็นที่รู้จัก ในวงการรถบรรทุก โซนนี้ เป็นอย่างดีครับ เป็นผู้ใหญ่นักพัฒนาอีกหนึ่งท่านนะครับ และนี่ก็จะเป็นหินกรวดครับ โอ้สภาพพื้นที่นั้นค่อนข้างเละเลยครับ ก่อนหน้านี้มีฝนตก
มันหินลูกรังไหมนี่
หินกรวด
หรือว่าหินกรวด
หินกรวด
มันต่างกันยังไงอะ
มันก็ใหญ่กว่าลูกรัง
หรอ
<laughs> ลูกรังมันมีดินผสมอันนี้ไม่มีดินผสม
เขาเอามาจากไหนอะ ขุดเอาเหมือนลูกรังไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่มาที่ไปหินกรวดนี่มันมาอย่างไงใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ เขามีวิธีการกลั่นกรองยังไงให้มันเป็นหินกรวด
ไม่ใช่มันเล็กกว่าลูกรังหรอ ไม่เคยเห็นนะ
มันก็
ลูกรังมันจะเม็ดใหญ่ๆ
ลูกรังเนี่ยมันเป็น ดินปนหิน มันจะเม็ดแดงๆ
แต่หินกรวดนี่มันจะเป็น
อันนี้ถ้าเกิดว่า ตากไว้ปล่อยไว้นานๆมันก็จะสีขาว
ฮะ
เนี่ยมันจะสีขาว
หรอ
สีมันจะสวย
เออเขาขุดมาจากน้ำเลยอะ มันเปียกๆ
ก็จะมีทั้งหินกรวดทั้งดินทั้งทรายทั้งหินนะครับ ในส่วนของ ชาวบ้านนะครับก็ มีทั้งอาหารนะครับมีทั้งของว่าง คอยต้อนรับ คณะพระป่า รถบรรทุกสายบุญนะครับ วันนี้ทีมงานสายบุญเราจะมีติดโลมหรือเปล่านี่ก็ต้องรอลุ้นกันครับ ตรงนี้นี่ค่อนข้างโลมเลย เละเลยครับ เห็นแล้วนี่มันรอเลยครับ สำหรับ แฟนพันธุ์แท้ตี๋เล็กสายมันเนี่ย เตรียมตัวมันกันได้เลย ถือว่าเป็นการเคลียร์ทางรอ ทีมงาน เดี๋ยวรอ ขบวนนะครับมาถึงวัด ชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวขอพักไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่เป็นรถของทางเทศบาลป่ะครับอ๋อมาช่วย ที่วัดเนาะ ใช้ในราชการเท่านั้น แต่วันนี้มาช่วย งานบุญนะครับ
นายก ให้มาช่วย
สุดยอดเลย ขับดีไหมป๋า
ก็ใช้ได้
มือหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ได้เร่งเครื่องหรือเปล่า
เร่งหน่อยนึง
โอ้นิดเดียวเอง เคยลองแบบรอบจัดๆมันไวขนาดไหนป๋า
ก็เท่ากับรถใหญ่เขา
โอ้
เท่ากับรถใหญ่แต่มันตัวสีมันเล็ก
มันประหยัดน้ำมันไหมป๋านี่
ประหยัด
ถ้าขุดทั้งวันเนี่ยจะหมดประมาณกี่ลิตรนี่
ประมาณ 40 ลิตร
40 ลิตรเอง
ทั้งวัน
โอ้ถือว่าประหยัดมาก ส่วนใหญ่เนี่ย ป๋าเนี่ยรับหน้าที่ไปทำอะไรขุดลอกคลอง
ก็แล้วแต่
งานราชการพวกนี้บอก
แม่นแล้วแต่นายกเขาจะสั่ง
อ๋อ ครับ
มันเปลี่ยนบุ้งกี่ได้ไหมใช่เหรอ
เปลี่ยนได้เล็กลงแต่ใหญ่
เปลี่ยนได้
อ้าว
ขึ้นเนี่ยมัน ได้นิดหน่อย
อืม
ออกมานานหรือยังคะ
นี่ครับ
ปีได้หรือมั้ง
เป็นรถของทางเทศบาลตำบลเมืองไพรครับ โอ้ปกติว่าจะปิดคลิปแล้ว ป๋าลงมาพอดีก็เลยได้คุยต่อ คราวนี้ไปก่อนละไปจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ